สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนณเวลานี้ครับ โดยมีข่าวมาในช่วงวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมานะครับว่ามีขีปนาวุธจากทางฝั่งของรัสเซียอย่างน้อย 6 ลูกเข้าโจมตีภูมิภาคโอเดสซาของทางยูเครน โดยเป้าหมายในการโจมตีในครั้งนี้ครับเป็นโครงสร้างพื้นฐานรวมไปถึงสนามบินที่ทางกองทัพยูเครนได้มีการใช้ใกล้ๆกับโอเดสซาโดยกระทรวงกลาโหมของทางรัสเซียครับได้มีการระบุว่าการที่พวกเขาโจมตีสนามบินใกล้กับภูมิภาคโอเดสซานั้นเพราะเนื่องจากว่าบริเวณนี้ครับมีการเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์จากทางฝั่งตะวันตกเอาไว้ใช้ต่อสู้กับทางรัสเซียโดยการโจมตีของทางรัสเซียครับเกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันที่ 23 เมษายน โดยทางรัสเซียนั้นได้มีการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลที่มีความแม่นยำสูงโจมตีสนามบินใกล้กับโอเดสซาโดยตามการรายงานครับระบบป้องกันภัยทางอากาศที่อยู่ในโอเดสซาได้ทำการสกัดกั้นขีปนาวุธของทางรัสเซียได้ 2 ลูกและมีชิ้นส่วนของขีปนาวุธที่ถูกสกัดกั้นครับตกใส่บ้านเรือนประชาชนด้วยโดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับกระทรวงกลาโหมของทางรัสเซียได้มีการกล่าวว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้มีการยิงเครื่องบินขนส่งทางทหารของทางยูเครนซึ่งยิงตกเหนือเมืองโอเดสซาซึ่งทางรัสเซียครับบอกว่าเครื่องบินขนส่งที่ถูกยิงตกกำลังขนอาวุธยุทโธปกรณ์ของทางชาติตะวันตกมาให้กับทางกองทัพอากาศยูเครนโดยสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนณเวลานี้ครับต้องบอกว่ายังไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงเลยทางรัสเซียครับยังเดินหน้าเข้าควบคุมพื้นที่ต่างๆของทางยูเครนและทางยูเครนครับก็ทำทุกวิธีทางเพื่อสกัดกั้นกองกำลังของทางรัสเซียที่กำลังบุกเข้ามาในประเทศของพวกเขาโดยทางยูเครนได้รับความช่วยเหลือจากทางชาติตะวันตกและสหรัฐอเมริกานี่ก็เป็นข่าวมานำเสนอครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ